ขณะที่องค์การบริหารส่วนตำบลปกาสัยค่ะ ได้นำร่ององค์การปกครองส่วนท้องถิ่น จัดอบรมเชิงปฏิบัติการหลักสูตรนักพิธีการและศาสนพิธีกร ขับเคลื่อนมรดกทางวัฒนธรรมค่ะ ที่องค์การบริหารส่วนตำบลปกาสัย นายสมโพธิบุตรเพียร นายกองค์การบริหารส่วนตำบลปกาสัย ได้เปิดอบรมเชิงปฏิบัติการหลักสูตรนักพิธีการและศาสนพิธีกรค่ะ ขับเคลื่อนมรดกทางวัฒนธรรม ภายใต้โครงการศาสนพิธีกรประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีคณะผู้บริหารผู้นำชุมชน เจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติหน้าที่ศาสนพิธีกรในท้องถิ่น คณะครูนักเรียนและประชาชนเข้าร่วมกว่า ห้าสิบ คนค่ะโดยการอบรมในครั้งนี้นะคะ จัดขึ้นเพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องเกี่ยวกับขนบธรรมเนียมและวัฒนธรรมประเพณีท้องถิ่น แก่เจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติหน้าที่ศาสนพิธีกร ให้เกิดความรู้ความเข้าใจ แนวทางในการปฏิบัติหน้าที่ด้านพิธีกรทางศาสนาในงานพิธีต่างๆ สามารถนำไปปฏิบัติได้อย่างถูกต้อง เป็นมาตรฐานเดียวกัน และเกิดความชำนาญในการปฏิบัติงานพิธี อีกทั้งยังสามารถให้คำแนะนำผู้อื่นได้อย่างถูกต้อง โดยมีวิทยากรผู้เชี่ยวชาญอาจารย์ธรรมนูญ วรรณวิชัยกุลและคณะเป็นผู้ให้ความรู้ค่ะ
ทั้งยังได้มีพิธีลงนามบันทึกข้อตกลง เอ็ม โอ ยู ว่าด้วยความร่วมมือเพื่อขับเคลื่อนโครงการศาสนพิธีกร โดยมีองค์การบริหารส่วนตำบลปกาสัยร่วมกับสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดกระบี่ สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดกระบี่ สถานีวิทยุอสมทจังหวัดกระบี่ สภาวัฒนธรรมตำบลปกาสัย โรงเรียนในพื้นที่ตำบลปกาสัย ภายหลังจากการฝึกอบรมรุ่นที่หนึ่ง ได้จัดพิธีมอบเกียรติบัตรแก่ผู้สำเร็จการอบรมและมอบรางวัลยกย่องเชิดชูเกียรติบุคคลต้นแบบ ด้านผู้ ด้านผู้ทำนุบำรุงศิลปะวัฒนธรรม สร้างคุณประโยชน์ต่อท้องถิ่น แก่นางแขมเครือวันอีกด้วยครับ